ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้จบกันแล้วหรือยังขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหนนะคะ The Hierophant พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุดิน คนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา ยังคงหวั่นไหว หัวใจแปรปรวน มีความคิดถึง มีความฟุ้งซ่านนะคะ ยังคงรู้สึกกับเขาเหมือนเดิม ยังคงรักเท่าเดิมนะคะ แม้ว่าจะมีความไม่แน่ใจ มีความลังเลสงสัย มีความน้อยอกน้อยใจก็ตาม แล้วก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตารอคอยไม่ละความพยายามหรือว่ายังไม่ได้เปิดใจให้ใคร ยังคงรอคอยเขาอยู่ หวังว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปเรามาดูคนที่อยู่ในใจของคุณกันดีกว่าว่าเขามีพลังงานประมาณไหนนะคะ เขายังคงรอคอยเฝ้าคอยคุณ เหมือนกับที่คุณรอคอยเฝ้าคอยเขาไหม ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ หนึ่งดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ห้าดาบ พลังงานของคนธาตุลม ควีนถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็แฮงแมน พลังงานของคนธาตุน้ำ พลังงานของเขามีคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ ขึ้นมาสี่ใบนะคะ ได้คำตอบแล้วว่าตัวเขาเองยังไม่ไปไหนนะคะ ยัง มูฟออน ไม่ได้ แฮงแมน เป็นการหยุดอยู่ที่เดิมนะคะ แม้ว่าไม่มีความก้าวหน้า แต่ก็ไม่ได้ถอยหลัง ความสัมพันธ์แม้ว่าจะนิ่งเงียบจากกันไป แต่เขาก็ยังไม่ได้มีใครนะคะ หัวใจยังเป็นดวงเดิม เจ้าของหัวใจก็คือคนเดิม แม้ว่าตอนนี้จะมีการเงียบหายจากกันไป ทะเลาะกันหันหลังให้กันนะคะ ไม่พูดไม่คุยกันก็ตาม แต่ว่าลึกๆในใจหนึ่งดาบนะคะ ยังอยากปรับความเข้าใจแล้วก็ยังอยากแก้ไขอยู่นะคะ ยังตัดใจจากคุณไม่ได้ ยังไม่อยากจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันต่อไพ่อยากบอกอะไรอีก The Moon มีความเป็นห่วง มีความเศร้า มีความกังวลนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ อาจจะติดต่อมาก็ได้นะคะ มาพูดคุยแล้วก็มาปรับปรุงมาปรับใจกันให้ความรักมันดีขึ้น มันไปต่อกันได้นะคะ ห้าเหรียญไม่ถอดใจนะคะ เข้าใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง มองกันคนละมุมบ้าง แต่ว่าถ้าเดินไปพร้อมกันได้เห็นกันก็ยังดีกว่าต่างคนต่างอยู่นะคะ ยังคงคิดถึงยังคงเฝ้ามองนะคะ มีความเบื่อ มีความเซ็งกับการที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ไม่ชอบเลยสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ยังไงอีกนะคะ ความรู้สึกของเขา คุณกับเขาตอนนี้นะคะ เขาคิดว่าคุณกับเขาจบกันแล้วหรือยัง เขาคิดว่าคุณกับเขา จบกันไปแล้วไหมนะคะ ขอไพ่บอกที The Chariot นะคะ Justice ยังไม่จบนะคะ อยากเดินทางมาหามาเคลียร์ใจมาปรับความเข้าใจกันใหม่นะคะ ยังคงคิดมาก ยังคงเครียด ยังคงวิตกกังวลในเรื่องราวของคุณกับเขา อยากขอโทษนะคะ อยากขออภัย เริ่มต้นกันใหม่ อยากขอโอกาส ปรับความเข้าใจกันดีกว่า พลังงานของเขา เขาคิดว่าคุณกับเขาจบกันแล้วหรือยังในตอนนี้ ยังนะคะ เขาไม่ได้คิดว่าคุณกับเขาจบกันด้วยซ้ำ เขายังคงคิดถึงคุณ คิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา แล้วก็ คิดวิธีการแก้ไขปัญหามาพูดคุยมาปรับความเข้าใจกันใหม่นะคะ จะได้เริ่มต้นกันใหม่เนาะ ก่อนหน้านี้อาจมีอีโก้มีทิฐิที่จะเอาชนะกันนะคะ พอต่างคนต่างอยู่ต่างเงียบหายก็มีความคิดถึงมีความนึกถึงนะคะ นึกถึงกันทุกวันนึกถึงกันตลอดเวลานะคะ อยู่แบบทะเลาะกันดีกว่าอยู่แบบต่างคนต่างอยู่นะคะ ตอนนี้ต่างคนต่างอยู่ตัวเขาก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ คิดมากเครียดนะคะ อาจจะเคยเห็นหน้ากันทุกวันพูดคุยกันทุกวันแล้วไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ เขาอยากทำอะไรในตอนนี้ เขาอยากเดินทางมาหาคุณนะคะ หรือติดต่อมาหาคุณเพื่อมาเคลียร์ใจ Justice เป็นความชัดเจน เป็นการพิพากษา เป็นการปรับความเข้าใจนะคะ ให้ความสัมพันธ์มันเดินไปต่อได้ พูดคุยกันนะคะ หาจุด balance หาตรงกลางที่มีระหว่างกันที่ต่างคนต่างไม่อึดอัด แล้วก็ต่างคนต่างเข้าใจมุมมองของกันและกันนะคะ ขอโทษกัน ให้อภัยกัน แล้วก็ให้โอกาสกันใหม่นั่นเอง คุณกับเขาจบกันไปแล้วหรือยัง ตัวคุณก็ยังไม่จบนะคะ คุณก็ยังเฝ้าคอยเขาอยู่ด้วยความตั้งใจ คิดถึงเขาทุกวัน ความรู้สึกที่มีให้ยังมีเหมือนเดิม เขายังเป็นความรักยังทำให้คุณอ่อนไหวหวั่นไหวร้องไห้นะคะ น้อยอกน้อยใจแล้วก็ยังคงหลงเสน่ห์เขายังคงหลงรักเขาอยู่ พลังงานของคุณกับเขายังไม่หมดใจต่อกันนะคะ ต่างคนต่างยังคงรักกันอยู่ อีกไม่นานหรือว่าเร็วๆนี้นะคะ เขาน่าจะติดต่อมาหาคุณนะคะ เดินทางมาหาคุณหรือว่าคุณกับเขาน่าจะได้เคลียร์ใจกัน ได้พูดคุยปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ให้อภัยกันนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะเดินต่อไปได้ ความรู้สึกของเขาเขายังไม่จบนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้ก็ยังไม่จบเช่นกันค่ะ